อ่า
You already know
สครับลุงเอะตอนนี้เวลากี่โมงแล้วพี่
สวัสดีครับ
You already know you be said.
พบกับลอสซี่ตอนดึกนะครับ ตอนนี้
You already know you be said.
เที่ยงคืนยี่สิบสามนะครับ ก็เป็นกลางคืนของวันที่
แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งพี่กดใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะยืนยันเวลาจริงๆแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แน่ครับ อ่า
ก็เป็นกลางคืนของวันที่สิบเจ็ดแล้วครับ
เดี๋ยวต้องโปรโมทเดี๋ยวต้องโปรโมทให้น้องๆน้องๆเขาเป็นน้องผมใช่ไหมหรือรุ่นเดียวกัน
ไหน
เขาเป็นน้องผมไหม
พวกไหน
คนที่อยู่ในหำหอมอะ
มีตั้งแต่เด็กถึงสี่สิบก็มีครับ สี่สิบห้าก็มี มีเยอะมาก
แล้วส่วนมากจะเป็นน้องๆ
กระทั่งว่าอาจารย์มหาลัยโคราชก็มาเล่นครับ
เอาชิบหายแล้ว
อืม
ในนั้นก็มีอาจารย์จากมหาลัยก็มี
แล้วก็คนเขียนบทจากช่องสาม
คนเขียนบทจากช่องสาม
จริงๆผมอยากเอาไปเล่นแนวนี้มากแต่มันจะคือไหมคอนเสิร์ต
ไหน เพลงเมื่อกี้เหรอ
ใช่แนวพวกนี้แหละ
อืม
ได้หมดนะครับอย่างที่บอกว่าเราเล่นอะไรที่เป็นเป็นแนวเราอะดีสุดแล้ว
มันนั่น เออ อืม
แล้วเราเล่นแล้วรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่กลุ่มลูกค้าเรา แต่เราก็ต้องเล่นนี้ก่อน แล้วเราค่อยไปเล่นแนวกลุ่มลูกค้า
อืม
ถ้าเกิดผมมาเล่นแบบนี้เขาจะว่าผมไหมเขาไม่ว่า
ใครอะครับ
พวก เจ้าของค่ายไม่ว่าหรอ
ไม่ก็ต้องถามว่าตอนที่เขาดึงเราไปตอนแรกอะเขาดึงเราไปเพราะบุคลิกแบบไหนไงอยากเป็นแบบไหน
ต้องต้องไปคุยเขา อืม
พี่ไม่รู้
เขาอยากให้เราไปไปเป็นแบบไหนแบบนั่งเล่นนั่งชิลหรือว่าเป็นแบบ entertain แบบสายบู๊
หรือแนวแนว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าเกิดผมมาถ่ายพวกพี่เนี่ยถ้าเกิด
อืม
อ๋อ
เขารู้เขาว่าไหมเขาว่าผมใช่ไหม
ถ้ามาถ่ายถ้าโปรโมทออกมันมันน่าจะมีประเด็นครับต้องคุยกัน
อืม
เขา
งานนี้เก็บไว้เฉยยังไงค่อยว่ากัน
อันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้เอาออกครับเราไม่ได้เอาออก
ไงเก็บไว้ฝากส่งให้ผมด้วยพี่เผื่อ
อืม
คือทั้งหมดที่ถ่ายนี่คือหนังเบื้องหลัง
ว่างๆดู
อืม
นี่คือเบื้องหลังที่เอาไว้ถ่ายให้ดูแล้ว ถ้าหนังพี่ออกเสร็จพี่จะมีหนังเบื้องหลังจริงอะขึ้นฉายที่โรง
เนี่ยอย่างนี้ผมต้องฝากผมให้เด็กในค่ายพี่ละ
อ่า
มามาหันกล้องมาพี่
แต่ใครที่มีประเด็นเราตัดออกหมดครับเดี๋ยวมันจะมีประเด็นนี้เรื่องค่าย
สวัสดีครับผมผมแบงค์วิวัฒน์จากค่ายเออร์น่าเรคคอร์ดนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมาฟังเพลงมาร้องให้ เออพี่อะไรนะ
อะ
พี่ชื่ออะไร
โอ้โห พี่ชื่อหำหอมเอาดี
เออเออเอ้าเราไม่ออกน้ำเออ
ก็หำหอมไม่มากนะ
เดี๋ยวก็มาร้องให้พวกพี่ๆน้องๆหำหอมฟังฮะก่อนนอนนะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเอาหันไปทางพี่ด้วยหันไปทางพี่ด้วย
บังคับหันทางพี่ด้วยอ่าโอเคโอเคโอเค
เอาเอา
อยากจะบอกว่าฉันเป็นแฟนที่ไม่ได้เรื่องเลยใส่ใจดูแลเธอสักนิดก็ไม่เคยไม่เคยเลยวันนี้มากับผมแฟนหนึ่งอะ
ครับ
มันก็เอาของเราอยู่อย่างนั้นฉันรู้อาจเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดของเธอ
ผมไม่รู้หรอกยี่ห้ออะไรเดี๋ยวค่อยมาจ่ายหำหอมทีหลังครับ
เออ
แต่เธอคือปาฏิหาริย์ที่ฉันไม่เคยได้พบเธอ
เพราะว่า
ฉันรักเธอ
ในมุมของตัวที่เป็นเหล้าเนี่ย เรายังไม่เลือกว่าเป็นแบรนด์ไหนแต่ถ้าเบียร์เราเลือกแล้วว่าคือใครที่จับมือกับเรา
เราคนนี้ตลอด มา ฉันรู้ว่าเธอนั้นเหมาะสมคู่ควรกับสิ่งที่ดี
แต่ถ้าเป็นวิสกี้เรายังไม่เลือกนะครับ
วันที่สับสน
เพราะนั้นไม่เห็นโลโก้
อืม
ไว้ว่าเธอ
<laughs> เรายังไม่เลือกว่าเป็นใคร
แต่แต่ถ้าเบียร์ตอนนี้
ช่วงเวลาที่ใครก็ตาม
มาเลยครับผม
เออแต่ถ้าเบียร์ถ้าคุณอยากจะสู้กับ
อืม
อยู่ที่ใดก็ใครก็
เจ้าหนึ่งคุณมาเลย
อ่าเราเราพาลุย
เฝ้าตามหา
เออ
ลองไม่เป็นก็ลองไม่เป็นแล้วแล้วแต่
เดี๋ยวเราจะเสนอ ให้ดูว่าสิ่งที่คุณจะได้นะครับ จาก business model เราคุณจะ คุณจะได้ cost avoidance กี่บาท แล้วคุณจะ road map คุณจะไปโตได้กี่เท่ากี่ growth rate เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู
ทำอะไรได้กูไม่ได้ขอตังใคร
ตอนนี้ฟังน้องๆจากเออร์น่าดีกว่า
ทำมันเพื่อตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจ
นี่ ผมชอบผมชอบคนนี้
เพลงกูเพื่อทุกที่นายมันเตือน
มีโอกาสเราคงได้ร่วมงานกันครับ
ไว้ คอยมาวัดกับกูวันที่ไม่มีตังค์ใช้
เราจะได้เป็นพันธมิตรร่วมกัน
Yeah you know me yeah you know นี่มึงก็รู้กูใคร
แล้วก็สำคัญอ่ะเดี๋ยวผมอยากจะผมอยากจะคุยเรื่องนี้
Body name body name มึง
จริงๆ vlog ตัวนี้นะครับ
ไว้ Yeah you know me yeah you know นี่
ผม อยากจะพูดเรื่องนี้มากกว่าคือ น้องมันเนี่ย
ใคร
มันกังวลเรื่องว่ามัน entertain ไม่ได้
อ่า
มันบอกมันเอาเอาเอาคนไม่อยู่
พยายา ม
ผมก็เลยจะบอกว่าไม่จริงหรอกน้องมันโคตรเก่งเลยเนี่ย
อืม
ดูเอฟ
ดูจากนี่
ซีมันนะ เอฟ ซี มันเนี่ย
ก็โชคชะตา
เคยมีไหมครับเนี่ย ขึ้นมานั่งฟังแล้วหลับเนี่ย
ไหว้เพื่อ จีกูได้มา
เคยเห็นแต่มันดูดูคอหักคอห้อยดูอะ
เป็นเพราะกูโกย
ผมก็เห็นแต่คนพูดลิงหลับ
กูไม่จะใครโทษอะไรกูจะโทษตัวเอง
แต่ไอไอแบงค์เนี่ยครับมันร้องเพลงให้แมงแมงมันเนี่ยครับ
กูจะดีหรือไม่ดี อยู่ที่เลย
ไอ้ตั๊กแตนแมงมันดูนะดูเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มดูเคลิ้มสงสัยไม่รู้โดนตัวไหนมาเนี่ยวะ
ก็จะไปหรือไม่
เนี่ยหลับ
หลับอ่ะ
เมื่อก่อนกูทำอยู่แล้วตอนนี้กูยังไม่
ไม่รู้ไม่รู้โดนตัวไหนมาเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีดิน
ลืม
ไปดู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 
เคิร์ฟ
กูไม่เข้าใจกับเรามัน
ดูดูใกล้
เอียงหูฟังอ่ะ
เดินทางอื่น
ยิ่งหูฟัง
มึงไม่มีวันจะได้ได้แค่ว่ามึงในสิ่ง
นี่ครับ มันเป็นนักดนตรีป่ะเหมือนมันปิดหูฝั่งหนึ่งฟังอ่ะ
เออ
ถ้าย้อนเวลากลับไป
เออว่า เหมือนฟังเมโลดี้
เออ
พวกเราจะทำเหมือน
อ่ะ
ทำไมเพลงไม่เข้าหูเนี่ยบินใส่เลยอ่ะเออ
ง่วงครับง่วง
แล้วก็
นี่ฮะ
เส้นทางที่กูเลือกเดิ
นัก วันนี้คนซื้อบัตรวันนี้ วี พี ก็คือคนนี้แหละครับ
นไม่เหมือนคนทั่วไปเพราะ
ผมก็เลยอยากจะบอกว่าเฮ้ยน้องมันเก่ง
อ่า
ไร
นะแล้วแบบมันเอาแฟนคลับมันอยู่นะเนี่ย
ดังมาด้วยตัวเองกูไม่ได้
ใช่
ใคร
เนี่ยแฟนคลับมันอะ
ไม่ไปไหนเลย
อย่างนี้แล้วพี่
เออ
นี่ฮะ
สาวมึงก็ลองรับไป
อ่าแบงค์ฝากบอกแฟนคลับนะครับ
บางคนเอา
อ่าบอกบอกบอกแฟนคลับหน่อยนะเล่นกับแฟนคลับหน่อย
ขอเสียงนะ เออ
มันไหมวะ เขาอยากจะรู้ถึงสาเหตุทำไมตั๊กแตนถึงมานอนอยู่ตรงนี้เพลงผมดีเพลงผมดีเขาก็เลยนอนกันหลับกันนะเก ถึงมาจะเป็นตัวยากระดาษบางคนต้องหามาเสพก็แรกที่ที่ที่กูมาเด็กวิ่งตามกูเหมือนเป็นพาเลทก็ตั๊กแตนหรือไม่ว่าตัวใดกูให้แสดงวันใดกูมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนโลกเพราะว่าชีวิตไม่ใช่ที่เสียงโชคจะเป็นยังไงก็อยู่กับสิ่งที่มึงเลือกก็มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่มึงเชื่อมึงมาจากแรกกูได้เรื่อง
โอ้ เอฟ ซี คนนี้ ของจริง
รั
ต้องคุยกับพี่เป้ใหม่แล้วเนี่ย
กรักเธอหัวใจ
เออ
เออ
รู้หรือ
อ่าต้องเอาเอาอ้ำ
มี
เออ
มาลองให้ เอฟ ซี คนนี้ฟัง
เออแล้วก็มาลองดู เอฟ ซีจะบินหนีป่ะ
เออเออ
อยู่กับฉันเหมือนเคยอยากฟังซ้ำ
อ้าวคือเป็นไงบ้างพี่
คำที่เธอ
ก็โอเคพี่
อ่าครับ
ซาวของเรียบร้อย แยกแผนแต่งเสียงซึ้งเสียงอะไรเรียบร้อย
อ่าสุดยอด
แต่ว่าเสียงซึ้งเนี่ย อันเนี้ยผมอัดแค่ชั่วคราว